อ่ะสบายดีสบายดีพี่น้องวันนี้เฮาก็อยู่แถวเข้มๆทางดำเนาะทำมาเปิดคลิปคลิปแรกเนาะแบบบัวได้เห็ดเบียเห็นงานยังเนาะมื่อนหรว่างก็เลยแบบเอามาถ่ายคลิปให้พี S> <S ่น้องในเบิร์กในส้มกันเสียบซัอนเสียบเฮ้ยลูกพี่ไปใช่เออแป๊บๆวันนี้ก่อน เออเ,อ,อเขาดีว่าเขาส่วนไม่ใช่บุหูเนาะอันนี้เขาไปใช่อไอ้วันไปใช่ห,ไไห้าหนอนเนาะผมไปส่วนส่วนอนเนาะตอนนี้เขากาพ็พาไปแบบห้านอนเนาะอ่าห้านอนไม่มาดิมาด,ดิเปินในในเปดคลิเปเปิดคลิปคลิป,ลปแรกลง YouTube ฮะเออตอนนี้ก็กำลังเดินทางไป้านอายใหม่นอกพี่น้ะอะแบบว่าไปกันหลายคนเติมเนาะนี่เนาะอยู่ข้างนาพูทางนั้นหน้าคนก็ไร้ถือตูไปน้ำเนาะนี่หิวไปสองคนบ้าจากักปูเขาสิบดา,าอยู่ใช่เนาะ เนาะออบรรยากาศของคนบ่ม,มีเวีย้ยบรรยากาศของคนโซ <c oughs> บรรยากาศของคนบ่ม,มีแฟนแล้วก็นคนบ่มีแนวเหตุสลับมือนี่เนาะไปห้านอเมาต้มไชหมอให้สุกินจกินไปห้านอมาต้มไชหมอสแล้วไปฟาร์มกุ้งซาวคน่ะ <c oughs> คุณนอล่างหน้าเราคนนำทางรอบนี้คนยางไปซ้ายพี่นอเอากาดาสวัสนี่เนาะที่เขาอะไรเขาเบิ่งคลิปเขาเป็นอะไรจุนจรัวทั้งเป็ดแล้ล่นเล่ม อ้าเสียบยบ้านเสียบเลยาพร้อมด้วยมีเทปหนอยเียวเท่านี้มนิตามเพื่อนสองหกพันสี่ร้อยาานี้ยืดเออรักลอยชิมวยพร่เขสุข่ะอนจบรรยากาศ พ่อเขาจิ้มสอบรรยากาศไอนมทรงผมเนี่ยยังอยู่ข้างลังแล้ไม่มีพยานคนการไปมือนี่คขาเนียมขนาดพี่น้องเลยแม่งกวนตีนเขาซิมไยเลยเปิดเพลงแล้วก็มีทาพรด้น้ำเนี่ยเห็นปะท่าพรของคนที่โดนตีมา

เมาเหล้าบอมเศร้าบลาอันนี้คือคนกีนเมาเมาตลอดตั้งสีส่ชั่วโมงเลยเนี่ยวันนี้สิเป็นคนดีเลิกเหล้าเพิ่นอมหักเศสาทิพย์ไปรองเพิ่นก็เลยเมาพอเมา,มาเป็นครั้งสุดท้าย ตาเนอไม่พอบนอไมร้ายที่เ้อเ้ยอยู่แถวนี้เจ้าไปกูรักงทำลายไมได้คนอ้ออยอยากลืมแต่ลืมหมดได้ ทีิกินไม่เลื้อนเนื้อนองวโยนวาจากห้องที่ดำตาจากวันนั้นจนถึงวันนี้โอ้น้องคนดีมองมี ขอ,อไวยใส่จงไปสุดใจอยาจ่าเศร้าเสียนายขอเมอขอเจ้า,า,จา,า,จามันเริ่มสิไร้องน้ำากแล้วพี่น้องตอนนี้ช็อกโกแลตพวกคอยเยอะเนยอยมันกระซองลุ่มหนึ่งกระข้านใต้ไปอีก เมนยังดอกัวมันควรเด็กซอยเด็กอินที่เขาถือมันงสลับตอนนี้เขาก็มาหอดอันปลาหนใหม่เนาะตอนนี้กำลังสิเขาพากันเขาไปหานน่อยกันเนาะ บรรยากาศคนฮังหน่อยเนาะมาเติมด้วสูงบริภางามเลยเต็มอนนั้นกด้วมานักันกลไล่คนไปเตยหนาวาเลย เานผน่ยาน้าไมนาวเลยไม่ช้าอย่นี่เลเนาะจับเมื่อคนมาเหนียวเสีลักเลย่คุณน้องเขาไปเอาน้าไม่ยี่งใด ไอ้มินน่ครับไอ้มาตัดดิว่าจะพอยย้อนตัวนี้ตัดเดี๋ยวไม่ล่แ้วนกแก้วถึงฟ้ากับหาลูกอย่าให้มันเที่ยวมาละ นอกคน้คนเอน้าใหม่บรรยากาศเพรก็แบบมีกานมวนซื้อจังหน่อยยงหนอตอนนี้เขาก็แย่มาสองคนเนาะมากันสองคนเลยแยกจากหมู เป็นหลัดผู้สาวนะสาวบวานยังเไยสาวบานคงรออ,อันนี้นี่ปลาใหม่เนาะทางลังเฮานี่เป็นไหมย,ยังงอนและเขาไปอีกทางในมันจะเป็นห้องงานเนาะห้องงานน้ำดื่มซอฟบอลเหล่า การเฉลิมนาที่อาผักผักอินเดอร์พี่น้องจากแผ่นเพลงเนาะหรือว่าการ,รออกการจ้าของเขาอาจฉิบุคอ,องมาได้เนาะมือนนี่เพราะว่าเป็นค,คลิปคลิปแรงเนาะเขาก็กว้าบวกเกง่งเลยก็คิดคำว่าน้ำประทันเนาะ โยน<ภ>ามานมาาบิเนาสร้างโดยกำมอือเขาเองจริงปาใหม่นี่าก็แบบสร้างมา้วยกับมือของรัฐบา,าลน <c> ะ <oughs> เว้นกำมือของเอาดอกมาดูทานใหม่ในสวนกุ้งิกหน่อยขึ้นห่วนี่ดตัิมาทมาแล้วเนากมาแล้วอยู่คนเดีกับบุตรแต่เขานี้ บ้านเขาเล่นเลยเล่นรถอาเนี่ยที่หน่อยอคักเตอร์เลยเขาไปนีเขาไเด้นนีเจอน้องอีกไปาไปเล่นร้อเขาข้อนี่ดูนกตอนนี้เขากับเขามาในป่าป่ายยังบูเนาะบูคือกับป่าบ้านเฮาเลยกระดงเนาะเขาไปสิเจอภาษาอรยังกับบุจักเนาะเขาไปเลยเลยาบู๋ยังเนาะ เขาไปข้างในมันจะเป็นอย่งไดเอะหลุนกันเด้อไปซ้่มบิ้วกันเฮ้ยตกใจทั้งแห้งโอ้ยวหวแล้วไปสิเลเขาไปข้างในนายจะเจอผูว้วหร้อว่าผู้บบาวกบะหูเกาไปเองอเว่าเขามานี่ก็คักเตอ้อ์บ่ปยคัยเลยขันซุ่มแบบ โอ้ดีล ượng ครักหมอกิกอกนเลยให,หม่เนี่ยตุกวะคือหนึ่งาด็ดอมือคือไม่เปาะนะง่ามไม่เนาะโอ้ยวางรับได้ไม่เปาะาทนเธอโอ้ยอเอาแต่ติวมันงามเลองงามแข้งได้แต่บิดในใหม่แต่เหม,มอะกินมันน่าจะออกอันนี้เท่ากับเขามาแบบในป่าเขามากันสองคนเลยเนาะแยกจากคุ้งคนเมื่อกี้นี่นรประมาณ เกือบประมาณ10กิโลเนาะออกมาห่างจากเข้ามาแล้วแล้วตอนนี้เราแบบย่างยางมุงนาไปเลยบูสิลงป่าหรือบ่เนาะตอนนี้เขา,า,า,าก็อยู่ในอันป,านะปายย่าไม่เนาะป่าไม่ยังกระปุเป็นป่าอาทันเนาะหรือป่าอเมซอนแบบนี้เนาะบรรยากาศ บรรยากาศความมวนความสื่นสลับมันนี่เนาะบรรยากาศดีเนาะแบบบอ่อแดดแล้วก็บ่บอรมบ่อหนาวจากกังได้กับผักผักได้พี่น้องเด้อทั้ง YouTube YouTube ดิจิลูกส้าหน้าเนาะแล้วก็เฟซบุ๊กเฟซบุ๊กทั้งเฟซน่าจะเป็นลูกเส้าหน้าผ้ามวนแล้วก็ทั้งติ๊กต็อกอันอันเป็นภาษาอังกฤษเนาะติ๊กต็อก TikTok, เขาก็ ยังบ่ทันได้ขึ้นให้เบิ่งเนาะเดี๋ยวสิขึ้นให้เบิ่งดอกสหรับ TikTok เป็นเพียงเริ่มต้นเนาะ t i k ติ๊กต็ YouTube ก็กเริ่มตน้นทั้งเพจก็เริ่มต้นเนาะฝากฝา,ากพี่น้องเข้าไปกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเฮาเนาะนี่ทั้งสองคนนี่แหลนะนะเพิ่นก็บแบบแอบๆอยู่ข้างล่างนี่เนาะแล้วสำหรับมื้อนี้เฮาก็สิจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะฝากฝา,ากกันไป สํารับมื้อนี้เนาะเฮาก็กสิจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะอ่ะฝากเด้อพี่น้องเด้อ